สวัสดีครับ กลับมาพบกันกับพระธรรมนำชีวิตอีกครั้งนะครับ เคยรู้สึกเบื่อกับเรื่องที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำอีกไหมครับ ทุกอย่างวนอยู่แบบเดิมๆ ทั้งงานเดิม ปัญหาเดิม คนเดิมๆที่ต้องรับมือ อาจจะมีคำถามที่เกิดขึ้นว่า เมื่อไหร่มันจะจบสักที วันนี้ครับ หลังจากที่ผมอ่านพระเจ้าของพระเจ้า ผมก็เกิดคำถามว่า ดาวิดจะรู้สึกอย่างไรบ้างกับเรื่องที่เจอซ้ำๆ ดาวิดต้องหนีแบบซ้ำๆ โดยเขาไม่มีความผิดเลยนะครับ พระธรรมสองซามูเอลบทที่แปดข้อหนึ่งถึงสิบสี่ได้บอกว่าแม้ว่าดาวิดจะขึ้นครองราชย์แล้ว เขาก็ยังเจอกับศึกสงครามตลอด แต่ในทุกศึกนั้นเขาชนะทุกครั้งนะครับ พระธรรมสองซามูเอลบทที่แปดข้อสิบห้า ดังนั้นดาวิดจึงปกครองอิสราเอลทั้งสิ้น และดาวิดทรงทำความยุติธรรมและความเที่ยงธรรมเพื่อชนชาติของพระองค์ทั้งสิ้น พี่น้องครับ แม้เนื้อหาในข้อหนึ่งถึงข้อสิบสี่จะกล่าวถึงการรบและการปราบศัตรูและชัยชนะในทุกครั้ง ในข้อสิบห้านี้เป็นคำสรุปภาพรวมถึงการปกครองของดาวิดว่า เขาไม่ได้ชัยชนะเพื่อจะยกตัวเองให้สูงขึ้น แต่เขาใช้สิ่งที่ได้รับนั้นด้วยความยุติธรรมและความเที่ยงธรรมในการดูแลประชากรของพระเจ้านะครับ พระธรรมหนึ่งเทสโลนิกาบทที่ห้าข้อสิบแปด จงขอบพระคุณในทุกกรณี เพราะนี่แหละเป็นพระประสงค์ของพระเจ้าสำหรับพวกท่านในพระเยซูคริสต์ พี่น้องครับ ชีวิตอาจจะไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ หรือเต็มไปด้วยเรื่องใหม่ๆที่น่าตื่นเต้นเสมอ สิ่งที่เราต้องพบเจออาจจะเป็นศึกเดิม ปัญหาเดิมๆ หน้าที่เดิมที่น่าเบื่อ พี่น้องครับ แต่สิ่งที่สามารถเปลี่ยนได้คือหัวใจและความรู้สึกที่เราตอบสนองต่อสถานการณ์นั้นๆ พี่น้องครับ ขอให้เรารับมือกับเรื่องเดิมๆ ด้วยท่าทีใหม่ ด้วยท่าทีแห่งการไว้วางใจ และการขอบพระคุณพระเจ้าในทุกสถานการณ์ พี่น้องครับ ขอให้เราพบกับชัยชนะทุกครั้งเหมือนดาวิด ด้วยการเริ่มต้นชนะความรู้สึกของตัวเองก่อนเลยนะครับ ไม่ปล่อยให้ความเบื่อหน่ายมาเกาะกุมชีวิต จนตัวเราเองเหมือนมีถุงทรายผูกติดอยู่ที่ข้อเท้า และสิ่งที่ถ่วงนั้นทำให้เราเหนื่อยและหมดแรงไปเรื่อยๆนะครับ พี่น้องครับ ขอให้การขอบพระคุณพระเจ้าในใจของเราจะเป็นเครื่องมือในการปลดสิ่งที่ถ่วงอยู่นั้น เพื่อจะมีความชื่นชมยินดีได้กับทุกเรื่องราวในชีวิตนะครับ พี่น้องครับให้เราอธิษฐานด้วยกัน ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่สูงสุด พระองค์เป็นพระเจ้าผู้เป็นความหวังของเรา พระองค์เป็นสันติสุขและความชื่นบานของเรา ขอพระเจ้าเมตตาที่เราจะเอาชนะสิ่งที่ถ่วงอยู่เหล่านั้น ที่ทำให้เราไม่สามารถจะเดินต่อไปกับพระเจ้าได้ แต่ขอให้เราจดจ่อและเพ่งมองที่พระองค์ เพื่อสถานการณ์รอบตัวจะไม่ทำให้ความเชื่อของเราหวั่นไหว ขอทรงโปรดนำและเพิ่มความเชื่อให้กับเรา เพื่อเราจะติดตามพระองค์ และใช้ชีวิตของเราในการเป็นพระพรเหนือผู้คนที่รอบตัวเรา ขอพระเจ้าเมตตาพวกเราทุกคน โดยเฉพาะคนที่กำลังรู้สึกเบื่ออยู่ ขอพระวิญญาณของพระองค์จะสำแดงความรัก เพื่อเราจะรู้สึกอบอุ่น รู้สึกมีความสุขกับทุกเรื่องราวในชีวิต ขอความเมตตาจากพระองค์ด้วยพระองค์เจ้าค่ะ อธิษฐานทูลขอพระองค์และขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พี่น้องครับนี่ผมขอลาไปก่อนนะครับ กับพระธรรมนำชีวิตโดยผม วุฒิ วงศ์สรรเสริญครับ